โอ้ท่านก็กลับมาเจอกับ Showy อีกครั้งนะครับ และครั้งนี้เราก็จะมาอยู่กับคลิปวิดีโอ รีวิวตัวละคร Rena นะฮะ แล้วก็คลาส Grand Archer นะครับ อาชีพ Grand Archer เป็นอาชีพที่เน้นการลดความสามารถของศัตรูและโจมตีจากระยะไกล นี่นะฮะ เปลี่ยนพรานมาเรียบร้อยแล้วก็ปลด passive ยังไม่ได้ปลดอันนี้นะครับ เราปิด Archer คลิปนี้เราจะมาโชว์คอมโบของนางให้ดูกันนะฮะ command และคอมโบนะครับ โอเค reset เห็ดเรียบร้อย มาดูคอมโบกันดีกว่า เตะ4ทีนะครับแตะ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 เตะ4ทีแล้วทำให้ล้มอะฮะ สามารถหยุดแค่1 2 3ได้ครับ แล้วกดหันหลังแบบนี้นะ มันก็จะเตะต่อเนื่องเป็นคอมโบครับ โอเค Z Z Z ขึ้น Z มองไม่เห็นใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมใช้ฝั่งนี้ให้ดูนะ มันจะเป็นเตะ1 2 3แล้วก็เตะขึ้นฟ้าครับ มันลอยค่อนข้างต่ำนะ ไม่สามารถเตะวนลูปไปได้เรื่อยๆ เหมาะกับ PVP นะฮะ เพราะว่าในดานมอนลอยไม่ใช่เรื่องที่ดี โอเค Z Z X X Combo ของ Class Grand Archer นะครับ เตะ1 2อันนี้คือแค่ Z Z X นะครับ ถ้าเกิดกด Z Z X X จะเป็นแบบนี้ ทำไมมันไม่ออกวะ เอาใหม่ ตะกี้มันไม่ออกนะ เอาใหม่ นี่ไงได้ละ ต้องกด X รัวๆพอสมควรครับ ถ้าเกิดกด X ครั้งเดียว มันจะไปอยู่ในโหมด Sit Stand นะฮะ Sit Stand คืออะไร เดี๋ยวผมไปแนะนำให้ดูอีกทีในแนะนำในคลิปได้เลยนี่หว่า โอเค Z Z Z X X เหมือน Z Z X X ครับ แค่เพิ่ม 1 2 3 มาแค่นั้นเอง เหมือนกันเป๊ะครับ เหมือนกัน โอเค คอมโบ X 4 ที มันจะยิงธนูไป6ดอกนะครับ 4 5 6 ดูไหมนะฮะ 1 2 3 4 5 6 นี่คือการยิง X 4 ทีนะครับ ยิง X ครั้งที่1จะยิงออกไปแค่นัดเดียวนะฮะ แบบนี้ ยิงครั้งที่2จะออกไป2นัดนะครับ รวมเป็น3นะฮะ ถ้าเกิดกดเดินหน้าค้างไว้เพื่อนๆก็จะสามารถทำคอมโบยิง3นัดรัวๆได้ แบบนี้ครับ ซึ่งเป็นคอมโบหลักหากินของ Rena สายนี้เลยครับ ต้องฝึกให้คล่อง เพราะผมจะให้ดูนะ mana gain ของมันสุดยอดมาก โอเค ดู mana ของผมเอาไว้นะเพื่อนๆ สังเกตว่ามานามาไวมากครับ แม้กระทั่งยิงใส่มอนตัวเดียว แต่อย่าลืมนะครับ ยิง 3 นัดแต่กด X แค่ 2 ทีเท่านั้น ถ้าเกิดกด 3 ทีมันจะยิงถอยหลังแบบนี้ ซึ่งจะค่อนข้างช้า โอเค คอมโบถัดไปกันเลยดีกว่า X X X ขึ้น X จบด้วยการยิง 3 นัดขึ้นไปเสยข้างบนครับ ไม่ทำให้ล้มนะ ส่วนนี้จะเป็นลง X แทนฮะ ดูใหม่นะ ค่อนข้างดีสำหรับเป้าหมายที่ตัวไม่ใหญ่มากครับ ถ้ายิงกัดระยะดีๆ ธนู 3 ดอกจะโดนเต็มๆแล้วแรง ให้ดูใหม่ เนี่ยฮะ แรงมากพอสมควร โอเค Dash Z โอ้ย เอาใหม่ เตะเสยขึ้นไปแบบนี้ครับ สามารถทำคอมโบต่อได้หลายแบบนะฮะ แบบนี้ก็ได้ หรือต่อด้วยคอมโบเตะก็ยังได้เลยครับ อย่างเช่น แบบนี้ก็ได้นะฮะ โอเค Dash ZX คอมโบของคลาสครับ Dash ไปหาแล้วก็อ้อมหลังยิงธนู ส่วนใหญ่จะนิยมใช้แค่ตอนที่ ไม่มี คือใช้สลับฝั่งครับ แต่ว่าจะค่อนข้างช้าพอสมควร โอเค Dash X X X ปกติจะมีแค่ Dash X นะครับ ถ้าเกิดเป็นคลาส Grand Archer ก็จะได้ 2 ที เห็นมัน Dash X 3 ทีนะครับ แต่กดแค่ 2 ทีก็ได้แล้วนะ ถ้าเกิดกด X อีกรอบมันจะเข้าสู่ Siege Mode แทน โอเค กระโดด Z นะฮะ เอาเท้าเตะเกี่ยวแบบนี้ คล้ายๆโรสนะครับ ต้องบอกว่าโรสกอบเลนะมาต่างหาก โอเค กระโดด X โดดได้2ทีนะครับเลนะ แต่เลนะเนี่ยจะมีคอมโบพิเศษเมื่อกระโดด2ทีแล้ว Z กระทืบลงมาครับ แบบนี้ แบบนี้นะ ทำรัวๆได้ครับ จะค่อนข้างสนุก โอเค กระโดด2ที XX ยิงลงมา2รอบนะครับ ถ้าสายอื่นจะทำได้แค่รอบเดียว โอเค Dash Jump Z XX อยู่ไหนวะ เห็ดอยู่เนี่ย กระโดดเตะนะครับ ปกติจะเป็นกระโดดเตะแบบนี้ กด X จะเป็นการเกี่ยวให้ลอยนะฮะ แบบนี้นะครับ X ช็อตที่3จะเป็นการยิงธนูอัดหน้าแบบนี้ แต่บางทีก็ยิงธนูไม่ค่อยโดนครับ ก็จะเป็นการยิงอัดดักพื้นแทน Dash Jump XXX จะเป็นการยิง 1 2 3 ครั้งที่ 3 จะยิง 3 นัดครับ แล้วทำให้ล้ม ยิงดักนะ แบบนี้ แล้วก็ Dash Jump XZ จะเป็นแบบนี้ครับ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ก็มีประโยชน์นะ ก็เหมือนกันกับ Dash Jump ZXX นะครับ แต่เป็นส่วนกลับก็คือเป็น XZZ แทนทำเหมือนกัน แบบนี้นะจ๊ะ โอเค คราวนี้เรามาดูระบบพิเศษของ Rena กันครับ ระบบพิเศษของ Rena ชื่อว่า Nature Force นะฮะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นเป็นหลอดสีเขียวข้างล่างนะครับ ของหลอดมานา อันดับอื่นเดี๋ยวผมขอเคลียร์มานาก่อนนะครับว่าให้ใช้เหลือน้อยๆนะ โอเค Rena สามารถยืนชาร์จเพื่อ ยืนนิ่งๆเพื่อชาร์จมานาได้นะครับ โดยจะขึ้นวินาทีละ 4.5 นะ แต่สำหรับ Rena สาย Grand Archer จะชาร์จมานาได้ไวขึ้นจาก passive ครับ ทำให้ยืนนิ่งๆมานาเธอจะขึ้นวิละ 12 เกือบเท่าไอชาเลยนะ โอเค นอกจากนั้นเนี่ย ไอ้หลอดสีเขียวๆนี่เอาไว้ทำอะไรครับจารย์ ทุกครั้งที่เรากด combo 3 command นะฮะ Z Z Z แบบนี้จะได้ 1 หลอดครับ อันนี้คือ 1 แล้วใช่ไหม1 2 ได้แล้ว 1 หลอดครับ 1 2 3 ต้องเตะโดนศัตรูนะครับ ถึงจะได้ ถ้าอย่างธนูเนี่ยก็ 1 2 3 ได้แล้ว 1 หลอด ไอหลอดเนี่ยจะใช้ก็ต่อเมื่อ combo เราจบด้วยการล้มหรือลอย อย่างเช่น dash Z Z ที่จบด้วยการลอยนะครับ ก็จะเป็นการใช้ 1 หลอดเหมือนกัน เมื่อใช้ 1 หลอดเนี่ย มันจะทำ damage ระเบิดใส่ศัตรูแบบนี้ครับ ซึ่งจะทำ damage แล้วก็เจาะเกราะนะ ส่วน AMP บวก5เนี่ยจะเป็น passive ของเลเวล70 นะครับ ก็ไม่เกี่ยวกันนะว่าไม่ใช่ว่าเตะให้ ไอ้เขียวๆระเบิดแล้วได้มานาไม่ใช่นะครับ อันนี้ passive นอกจากนั้นเนี่ยการเก็บไอสะสมหลอดนี้ไว้เยอะๆเนี่ยก็ยังเป็นข้อดีนะครับ คือทำให้เรายิงธนูเสียมานาน้อยลงนะฮะ ไม่เหมือนกับโรสนะครับ ที่ว่า โรสยิงแล้วเสียมานา แต่ว่า Rena จะได้มานาจากการโจมตีน้อยกว่า แต่ทดแทนด้วยว่ายิง X เสียมานาน้อยกว่าครับ นอกจากนั้นเนี่ยยิ่งเก็บเยอะๆเนี่ยมานาเราจะฟื้นฟูไวขึ้นนะ ให้ดูนะครับว่าผมวิ่งไปมาเนี่ยสังเกตว่าทุกๆ5วินาทีจะมีมานาเด้งขึ้นมาวิละ3หน่วยนะครับ อันนี้วิละ2เพราะผมมี2หลอด ถ้าผมมี5หลอดทุกๆ5วิ mana ผมจะเด้งวิละ5ครับ โอเค ก็เป็นระบบพิเศษที่เข้าใจง่ายนะก็คือ combo ให้ได้หลอดเขียว แล้วเราก็เอาหลอดเขียวไปใช้งาน หลอดเขียวยังเอาไปใช้งานไม่ใช่แค่ combo นะครับ จาก skill ก็ได้ด้วย เมื่อเรากด skill แล้วโดนศัตรูก็จะใช้หลอดเขียวเหมือนกันครับ แบบนี้ หรืออย่าง Phoenix Strike นะฮะก็ใช้เหมือนกัน สังเกตว่าหลายๆ skill ก็จะใช้หลอดเขียวเหมือนกัน แล้วก็ใช้ไม่เท่ากันด้วย ก็คำนวณง่ายๆครับว่า skill 100 mana หรือเทียบเท่า 100 mana เนี่ยก็จะใช้หลอดเขียว 1 หลอด ถ้า skill 200 mana ก็จะใช้ 2 หลอด skill 300 mana ก็จะใช้ 3 หลอด ก็เข้าใจง่ายๆเนาะ ถามว่าเมื่อเอาไปใช้แล้วมันดียังไง skill ที่ผ่านการใช้หลอดเขียวจะแรงขึ้น 20% ครับ เดี๋ยวเทียบ damage ให้ดูนะ อ่ะ อันนี้คือ Phoenix ปกตินะครับ 160,000นะฮะ ดูนะครับ แล้วผมก็จะเก็บหลอดให้ครบ โอเค แบบนี้นะฮะ แล้วยิง Phoenix ใหม่นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ตะกี้คิริ นี่นะฮะ พอผมกด Phoenix แบบใช้หลอดเขียว damage ผมขึ้นมาเป็น190,000นะครับ เพิ่มมา 20% แต่ทั้งนี้หมายความว่าเพื่อนๆจะต้องมีเกจเขียวให้พอในการใช้งานนะครับ ไม่งั้น damage ก็จะไม่เพิ่มเท่าไหร่ โอเค จบการรีวิว combo เบื้องต้นของ Rena แล้วนะฮะ คลิปต่อไปจะเป็นรีวิว skill นะครับ ขอปิดคลิปก่อนนะ